tinyPan สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็มาเจอกับเราอีกแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยเรามีแขกรับเชิญด้วยนะ มาเร็ว
จ้าเอ สวัสดีค่ะ มิงจาก channel Mink Mink นะคะ
เดี๋ยวจะขึ้น channel มิงไว้ตรงนี้นะคะ อย่าลืมไปกดไลค์กด subscribe นะคะ
วันนี้เราจะมารีวิวนี่เลย เป็นบิงซู
บิงซูแตงโม จะเป็นบิงซูแตงโมนะคะ จะมีสีเหลือง สีชมพ
ชมพู
ู
แล้วก็
สีแดงค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูสีแดงกันก่อนนะคะ นี่นะคะจะเป็นถ้วยแตงโมนะคะ ตรงนี้จะมีลายแตงโมด้วย หอมแตงโมมากเลยนะคะ แล้วก็สโลว์มากเลย แล้วก็ชิ้นใหญ่มากนะคะ นี่เทียบกับหน้ามิน ใหญ่มากนะคะ
จะเท่าหน้ามิงเลยอะ คือกำนี่คือแบบเต็มกำมือมาก
ใช่
เขาพูดที่สุดคนเลยว่าเราจะใช้แบบ
ข้างบนนะคะจะมีเม็ดแตงโมด้วยนะ เหมือนจริงมากนะคะ ตรงนี้นะคะจะมีลายเส้น Jingle Bell ด้วยนะ ต่อไปนะคะจะเป็นสีเหลืองนะ slow มากเลย slow ทุกอันเลยนะ สีสุดท้ายนะคะจะเป็นสีชมพู สีนี้ก็น่ารักนะคะ จะเป็นแนวหวานๆหน่อย สโลว์มากเลย ส่วนอันนี้นะคะจะเป็นแพ็กเกจมันนะ ก็จะเขียนว่าบิงซู ก็มีตุ๊กตาแตงโมตรงนี้นะ นี่นะคะก็จะเป็นแบรนด์ Jingle Bells นะคะ การรีวิววันนี้นะคะ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ เป็นรีวิวสั้นๆนะคะ ก็ให้ดูแตงโม3สีนะคะ แล้วก็มีแขกรับเชิญด้วย ก็ยังไงอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เราแล้วก็น้องมิงนะคะ
ค่ะ
ไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบาย